เอาล่ะครับ สวัสดีท่านสมาชิก นึกว่ารู้สึกว่าคนต่อไปจะเป็นแถว ป้า Himeko นะครับ Himeko <laughs> Himeko อะไรเนี่ย เอ้ยไม่ โอ้มีชุดเดียวนะครับ มีชุดเดียว สำหรับป้า Himeko มีแค่ชุดเดียว ดูข้อมูลกันเลย เหมือนจะมีแอนิเมชันพิเศษด้วยเหรอ เอาเป็นว่าก็อย่าเพิ่งดูแล้วกัน อาจจะมีเสียงไก่นะครับขออภัยด้วย มีตลอดแล้วเสียงไก่ โอเค ฮิมิโกะไอคอน ต่อไปก็ การแนะนำ ทีมนี้เหรอ ไฟกับ วง คิว ที อี น่าจะยากสุดเลยนะเนี่ย คิว ที อี สตันตัว โอเค ดูละ ไปทีละอย่างนะ ไปทีละอย่างดีกว่า ค่อยๆเป็นค่อยไป จัดได้ว่าเบิ่มเบิ่มคือลือ เบิ่มเบิ่มคือลือมาก
これを着た私の威風堂々とした姿が目に浮かぶ。これを着た私の威風堂々とした姿が目に浮かぶ。
ผมไม่มีสักชุดนะครับ ไม่มีสักชุดจริงๆ
これを着た私の威風堂々とした姿が目に浮かぶ。
ถ้าจะไม่ผิดไอ้สองชุดนี้มันเสียเงินทุกชุดแล้วมั้งเนี่ย จริงๆนะ มันเสียเงินทุกชุดเลยนะครับ ผมจำได้
アラーム。わあ。今日のことは。
เขียนหน้าก็ดื้ออีกไม่ยอมออกไป
真面目に仕事しないと許さない。
ป้า Himeko เป็นตัวละครที่ เสียชีวิตแล้วนะครับ เป็นตัวละครที่ตายหาไปแล้วนั่นเอง ตายหา พูดพูดแล้วเสียหมาเลย Himeko ไรดาซิสเทม โอเค มีชื่อเดียวก็ดีอย่างหนึ่งนะเว้ย มีชื่อเดียวก็ดีอย่างหนึ่งมันค่อยมันจบเร็วๆอ่ะเออ ปัญหาใหญ่ของเราในวันนี้นั่นก็คือการทดลองตัวละครมันจะลำบากเล็กน้อยนะครับ ฮิมิโกะ อะฮิมิโกะ เราใส่อะไรบ้างวะ เออใส่แบบนี้แหละ ใส่แรงเกินไป monster ก็จะตายง่ายเกินไปด้วย ระมัดระวังเข้าไว้ อาเดล ไอจัง โอเค สมบูรณ์แบบ มันจะไม่สมบูรณ์แบบก็ตรง คิว ที อี นี่แหละ คิว ที อี โอเคไหม <laughs> กูจะใช้ได้ไหม โอ้ยากอะไอ คิว ที อี เนี่ย กูเกลียดมาก ไม่ว่าไงก็ต้องทำให้ได้
久々の戦場よ。
ขอร้องละ มันต้องได้สักตัวเห็นปะ มันต้องได้สักตัว เชื่อดิ
行くのかしら。
เอ้า กูหลบเร็วเกินไป
一曲踊ります。
เฮ้ย ได้อยู่
その程度で私を止められるの。了解。今も絶縁奮陣。
ว้าว ปัง
急ぐわよ。
อะไรต่อวะ โอเค โอเค
今も
ได้แค่สองครั้ง โอเค โอเค
今目的地に向かっている。
ตอนหลบล่ะ หลบมา เอาเดี๋ยวเอาไม่ไม่ไม่เมื่อกี้นี้ได้อยู่เอาไม่เอาไม่ ไม่ใช่ เอาใหม่ดิ อ่า อ๋อ มันยัง
今目的地。
สกิลมันยังคูคูณ การหลบมันยัง cooldown อยู่เวนเอ้ย ลืมลืม ไม่ได้มอง ไม่ได้มอง
了解。
นั่นแหละ เออสะบั้น สะบั้นทีเดียวน็อก
そういうの楽に。
นั่นก็คือ นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ I am Himiko นะครับ ผมเล่นตีให้หมดแล้วนะ กดคุก skill ละ เราแค่มาทดลองเฉยๆนะครับไม่ได้มาจริงจังอะไรขนาดนั้น <laughs> โอเค จัดได้ ต่อไปก็เป็นร่างน้ำแข็งนะครับ อ๋อ ขอบคุณมาก ไม่แค่ชุดเดียว จะมีอะไรชุดเลยขี้เกียจเล่น <laughs> โอ้ยมีมีการแนะนำด้วยเหรอ ผมยังไม่เคยดูว่ะ สักวันต้องไปดูละ จบคลิปนี้แหละกูจะไปดูละนะครับ ผมไม่เคยดูมาก่อนเลยนะเว้ยฮิเมโกะว่ามันมีฉากแอนิเมชันอะไรบ้างอ่ะ เออ เคยเล่นเฉยๆไม่เคยดูอ่ะ ฮิมิโกะไอคอน เซกบายไซอา กูติดไซอาแองกบายแล้ว ซีโร่วัน ซีโร่วัน ต้องไปดูซีโร่วันอีกสักรอบแล้ว ดูทางช่องอะไรไม่รู้มันดูไม่รู้เรื่องวะ ต้องไปดูย้อนหลัง การดูย้อนหลังคืองานของเรานะจ๊ะเบบี้บอย ถ้าถ้ามึงว่างดูนะ <laughs> ถ้ามึงว่างดูก็แล้วแต่อันนี้ What เป็นโจรสลัดแบบสุดกรู ไม่ได้เฝ้าตามหาสมบัติมานับล้านต่อยล้านปี นี่คือชุดฮิเมโกะ เบิ่มเบิ่มคือลือนะครับ คือลือมากชุดนี้ ชุดมัน ชุดมันไม่ได้คือลือเว้ย เอ้า
趣味が合うじゃん。
โอ้ยฮิมิโกะมีชุดอันนี้แล้วนะครับ มีชุดอะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ ชุด costume เว้ย แต่ก่อนมันไม่มีนะเว้ย costume อ่ะ จริงๆ แต่ก่อนไม่มีจริงๆ
あら、趣味が合う
เพิ่งมาขายแล้วมั้งเนี่ย สดๆร้อนๆเลย
今日は私の仕事。まるで子供ね。
โอเค ป้าฮิเมโกะยอมออกไปสักที
私がど、母ちゃん、私のことばっかりじゃダメ。
อ๋อ อ๋อ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้
母ちゃん、眠
ไอ้เหี้ย
一緒
ฮิเมโกะ
してあげる。
เอาเรื่องว่ะ โอ้ skill skill ตัวละครใหญ่ๆอะ
仕事が終わっ
สเกลสเกล skill เหี้ยนะ สเกลครับไม่ใช่ skill ฮิเมโกะล่างมัดผม ฟิกเกอร์ปอยไซอา
バルキリー。
สวย ไปทดลองด่านเดิมมาแหละ ไม่ต้องไปด่านไหนหรอก <laughs> ด่านนี้ทดลองก็เล่นด่านนี้แหละ เปลี่ยนเป็นฮิมิโกะน้ำแข็ง
私。
คุณผู้ชมครับ ผมใช้ คิว ที อี ไม่เป็น ขอให้ <laughs> ใช้ คิว ที อี บอเป็นนะครับ จบเฟ้นไปนะครับนะ
私の出番。
หนังมหาบูฟีด็อก เอ้า
回ります、見ない。警戒を。
มาเลยวัยรุ่น มาเล่นละครเวทีหน่อย
はいい作戦でも覚えて。
อื้อ ไอโชน้ำแข็ง กูไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ โอเค เข้ามาได้แหละ เอาได้ได้ได้ อ่ะ เออ โอเค <coughs> ยังไงต่อวะ สบัน โซน้ำแข็ง ย่า ใช้ไอ้นั่นไม่เป็นเว้ย มันติดปัญหานี่แหละ ใช้น้ำแข็งบ่เป็น <coughs> เดี๋ยวจะขอไปฟาดฟันสักครั้งก่อน มอนเตอร์แม่งตายเร็วๆ กระจอกด้วยประเด็นอะ เกลียด กูเกลียดมาก โยโฮโฮย โยโฮโฮย สปีดเฟส เออ เอาสิเฮ้ย ถ้ากดหมดมันก็หมดเลยไหมวะ โอเค เอาเป็นว่าใช้หมดก็คือหมดนะครับ เสียฟรีเลยด่านนี้ <laughs> ครั้งสุดท้ายที่เราจะเล่นเล่นด่านนี้ ไม่ใช่อะไรนะเว้ย ไอ้ด่านนี้มัน ไอ้ด่านนี้มันยังไม่เปิด มันเป็นวันจันทร์เขาด้วย <laughs> วันจันทร์เขาไปเปิดให้เล่น <coughs> ก็จะเปิดวันอังคารเว้ย โอ้ อันนี้ก็มีชุดเดียวเหรอ อ๋อ ตอนเช้าก็เหมาแม่งก็ได้มั้งเนี่ย ดูทรงแล้ว โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันเยอะจังวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถ้าเขาดูก่อน ก็ดูก่อนว่ายังไงเป็นยังไง อันนี้สองสามสี่ชุด โอเค ชุดนี้ก่อนแล้วกัน ก็ไม่ต้องพูดถึงก็ไม่ต้องปลาดถึง โอเค ไอจังบอกว่าเร็วๆนี้นะข้อมูลนะไอ้โง่ ไอจังพูดประมาณนี้นะครับ มันด่าผมอ่ะเออ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยร่างนี้สั่ง คือลือ เบิ่มเบิ่มคือลือนะครับร่างนี้ คุณดูหมดยังวะ อ๋อดูหมดแล้วดูหมดแล้ว ร่างนี้จะหนักจะเต็มไหม มันเป็นแบบเบิ่มเบิ่ม คือลือนะ สายฟ้ากับไฟเหรอ แสดงว่าใช้ได้สินะ โอเค บูบาน สมบูรณ์แบบ ชุดนี้ได้มายังไงวะ มันบอกว่ารับรับอะไรอ่ะ สินค้าไม่วางจำหน่าย สินค้าไม่วางจำหน่าย แล้วมันขึ้นมารับ ขึ้นมารับทำไมล่ะ โอ้
館長ここまでのお仕事。館長はずいぶんお暇みたいね。
สินค้าไม่วางจำหน่ายนะ ป้า Himeko
バルキリー姫
มีสีทองสองร่างเลยวะ
そういえば
แต่ว่าเป็นร่างนี้ เออ อันนี้แหละใช่ไหม ใช่ใช่อันนี้แหละ
バルキリー姫。
มาคิเนะ Himeko <coughs> คอก็ส้นตีนเลยติดไม่รู้ ให้ด่านนี้ไม่ได้ชัวร์ ต้องมาด่านนี้ละ ด่านของเคียน่า I am a เคียน่า มันแนะนำอาเดล ไม่ใช่ดิ ลองเอาอาเดลไปก่อน ขับไปจังเข้าไปก่อนนะ ดูก่อนว่ามันได้ มันได้ผลหรือเปล่านะครับ เอ้ย ลืมเปลี่ยนตัว <laughs> อย่านะ อย่ากดผิดนะ
そういえば。
โอเค ได้อยู่ <coughs> โอเคครับคุณผู้ชม <coughs> ผมก็ไปลองมาแล้วมันไม่ได้ ผมก็ไม่เอาละไม่เล่นละครับ มึงทำยากทำเย็นกูไปทำแม่งอะไรใช่ บอกแค่นี้เลยโอ้ <coughs> ผมเล่นแบบธรรมดาแล้วกันเอาละเอาละ เฮ้ยได้แล้ว โอ้ยสลาตันไฟฟ้า มาเลย โอ้มันหยุดเวลาได้ สวย ย่า โอ้ย ยังไงวะ อ๋อมันฟันแล้ว อ๋อฟันแล้วแทง อ๋อชาร์จได้ระเบิดพลังเซอรี่ เออ โอ้ โอ้พลังทอร์นาโด ใครมาวะ เออ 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 เฮียเจ๋งว่ะ <coughs> แต่ว่ามันช้านะครับ ค่อนข้างเสียเปรียบ แต่ว่าทุ่มแรง ทอร์นาโด ถึงเสียเปรียบแต่ทุ่มแรงมาก เออ เออ มาเลย <coughs> คอก็เริ่มอุดตันแล้วคอ <coughs> มาเลย เออ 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 ไพมอนมายืนกอดอกมันมาจูมันมาแอคเท่ไพมอนอะ ไพมอนมันมาแอค โอเคครับเอาไว้ไว้เท่านี้ก่อนนะ part นี้ ปาฮิเมโกะก็เหมือนเดิม เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ